คาดคิดสร้างสรรค์ผลเลือกตั้งซ่อมสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีเขต 4 กกต.ไม่นอนใจปมณัฐวุฒิ ศักดา กกต.คาดไม่เกิน 3 ทุ่มรู้ผลเลือกตั้งซ่อมสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีเขต 4 ยันไม่นิ่งนอนใจปมศักดาแจ้งความณัฐวุฒิหมิ่นประมาทปมเปิดภาพส่อใช้ตำแหน่งหน้าที่ช่วยหาเสียงให้ลูกสาว วันที่ 19 ตุลาคม 2568 นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เดินทางลงพื้นที่สังเกตการณ์การเปิดการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.จังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 4 แทนตำแหน่งที่ว่างณโรงเรียนอนุบาลวัดเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีทั้งหมด 254 หน่วยเลือกตั้งประกอบไปด้วย 4 อำเภอคืออำเภอเลาขวัญ อำเภอบ่อพลอย ยกเว้นตำบลหนองกุ่ม อำเภอห้วยกระเจาและอำเภอหนองปรือพร้อมร่วมเคารพธงชาติกับเจ้าหน้าที่ จากนั้นนายแสวงเปิดเผยว่าสถานการณ์เปิดหน่วยโดยรวมในเวลา 8 นาฬิกาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยการเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 4 มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 133,100 คนจึงอยากเชิญชวนประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนซึ่งกกต.มีการตั้งเป้าหมายผู้มาใช้สิทธิ์ไว้ที่ 60% และคาดว่าจะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการไม่เกิน 21 นาฬิกาของวันนี้ส่วนสถานการณ์การหาเสียงของผู้สมัครหรือพรรคการเมือง จากที่ตรวจสอบก็ยังอยู่ในกรอบถึงการแข่งขันจะไปด้วยความเข้มข้นก็คิดว่าการเลือกตั้งวันนี้น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อย.ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามา สำหรับกรณีที่นายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แจ้งความดำเนินคดีกับนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำพรรคเพื่อไทยกรณีโพสต์ภาพนายศักดาขณะอยู่ภายในห้องทำงานที่ว่าการอำเภอบ่อพลอยพร้อมข้อความในลักษณะชี้นำว่ารัฐมนตรีได้เข้าไปสั่งการในที่ว่าการอำเภอและอาจมีการนัดผู้นำท้องที่ร่วมรับประทานอาหารกับนายอำเภอนั้นนายแสวงกล่าวว่าสำนักงานกกต.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่เป็นข่าวอยู่เราก็ได้ตรวจสอบ และเฝ้าติดตามอยู่ตลอดซึ่งก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย จริงๆตั้งแต่เป็นข่าวทางสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ตรวจสอบ แต่ทั้งพรรคและผู้สมัครยังไม่ได้มีการร้องเรื่องนี้มาที่สำนักงานกกต.แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายว่าได้กระทำการอันเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ มันก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบคิดว่าไม่น่ายุ่งยากอะไร เพราะมีภาพและตัวบุคคลชัดเจนอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆไม่ต้องมาร้องกับสำนักงานกกต.ก็ได้ เพราะเรื่องพวกนี้มันอาจทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมใด ข้อก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงเมื่อเป็นข่าวขึ้นมาเราก็ต้องตรวจสอบว่าฝั่งหนึ่งได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่จริงหรือไม่อีกฝั่งได้มีการใส่ร้ายจริงหรือไม่การตรวจสอบคงทำได้เร็ว สำหรับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เป็นการชิงชัยระหว่างสองพรรคการเมืองคือนางสาววิสุดาวิเชียรศิลป์ลูกสาว นายศักดาสมัครในนามพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยที่ส่งพลเอกชินวัตรแม้นเดช